เดี๋ยวเราจะมาแกะดูขนมมันม่วงของเรากันนะคะ นี่ สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมมันหวานกำลังดีเลยนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมมันม่วงค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบ สีสวยจากมันม่วง ไม่ได้ใส่สีแม้แต่หยดเดียวเลยนะคะ หอมมันหวานกำลังดีค่ะ วิธีห่อใบตองง่ายๆสีสวยนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของมันม่วงกันนะคะ มันม่วง นำมาปอกเปลือกออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะ พอเราปอกเปลือก เกลี้ยงดีแล้วนะคะ จากนั้นก็นำมาล้างน้ำทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะ ล้างยางล้าง สิ่งสกปรกออกนะคะ นี่ก็จะได้มันม่วงแบบนี้ค่ะ พอเราล้างสะอาดดีแล้วค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่น เป็นแว่นประมาณสักนิ้วหนึ่งค่ะ ไม่หนาและไม่บางเกิน เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งให้สุกให้นิ่มดีนะคะ ใครจะนึ่งหรือจะต้มก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรานึ่งจะไม่อมน้ำจะแห้งดีค่ะ จากนั้นก็ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีค่ะ นำมันม่วงที่เรา หั่นไว้เมื่อกี้ลงมานึ่งนะคะ ใครจะห่อผ้าขาวบางก็ได้ หรือว่านึ่งเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราจะนึ่งต่อประมาณ 15-20 นาที หรือจนกว่ามันของเราจะสุกนุ่มดีค่ะ แล้วแต่ขนาดและความหนานะคะ นึ่งให้สุกให้นุ่มดีเลยค่ะ และต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวนะคะ มะพร้าวเลือกมะพร้าวทึนทึกแต่แบบที่ไม่แก่มากค่ะ จะได้มีความนิ่มอร่อยนะคะ ใช้ที่ขูดมือค่ะ ขูดเป็นเส้นฝอย เล็กใหญ่สั้นยาวมากน้อย แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ เราจะเอาไว้แต่งหน้าขนมของเราค่ะ ใครจะใส่ผสมลงไปในตัวแป้งด้วยก็ได้ หรือจะโปะข้างบนหน้าขนมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ก็จะได้เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ พอเราขูดมะพร้าวเป็นเส้นๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือโรยลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ มะพร้าวของเราจะได้มีความนัวนะคะ มันๆเค็มๆ อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นก็พักไว้ค่ะ พอเรานึ่งครบเวลา 15 นาทีค่ะ มันม่วงของเราก็สุกนุ่มดีแล้วนะคะ จากนั้นก็นำไปเทใส่ชาม เทใส่ภาชนะที่เราจะใช้บดค่ะ เราจะต้องรีบบดตอนที่ยังร้อนๆนะคะ จะทำให้ละเอียดง่ายละเอียดไวค่ะ จากนั้นเตรียมชามผสมค่ะ ใส่มันม่วงที่เรานึ่งไว้ ร้อนๆเมื่อกี้นะคะ จากนั้นก็ใช้ที่บด ใครไม่มีก็ใช้ ส้อมใช้อะไรก็ได้ค่ะ ที่แข็งๆ บดบี้ไปให้ละเอียดดีเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลงมือทำขนมมันม่วงของเรานะคะ มันม่วงที่เราบดไว้เมื่อกี้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใครไม่มีใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายก็ได้ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดได้มะพร้าว ได้น้ำตาลมะพร้าวจะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เกลือค่ะ ขยำให้น้ำตาล ละลายเข้ากันก่อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าวก็ใช้แบบนิ่มนะคะ จะได้ละลายง่ายค่ะ จากนั้นเราจะใส่แป้งมันค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวค่ะ ตามด้วยกะทิค่ะ จากนั้นก็นวดผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดขยำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อขนมข้นๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปห่อใบตองนึ่งกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการห่อขนมมันม่วงของเรานะคะ เตรียมใบตองค่ะ ฉีกเล็กใหญ่มากน้อย แล้วแต่ตามชอบค่ะ ใครจะทำห่อเล็กห่อใหญ่ก็ แล้วแต่เหมือนกันค่ะ ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงนะคะ หน้าหลังเช็ดให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะ จากนั้นก็มะพร้าวที่เราขูดแล้วก็คลุกเกลือไว้ ใส่ลงไปค่ะ ใครจะใส่ก่อนก็ได้ ใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ ตักขนมของเราใส่ลงไป แล้วก็จับใบตองพับซ้ายพับขวาค่ะ จับพับหัวท้ายค่ะ แค่นี้วิธีห่อง่ายๆสวยๆมือใหม่ก็ทำได้ค่ะ ใครห่อไม่เป็นก็ห่อได้นะคะ ใส่ซึ้ง เรียงพักไว้ก่อนค่ะ อีกทีนะคะ ใครจะใส่ขนมไปก่อนก็ได้ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวก็ได้ค่ะ ใส่ก่อนหรือใส่ทีหลังก็ได้ ไม่มีผลนะคะ จากนั้น พับซ้าย พับขวา พับขวา พับซ้ายตามถนัดค่ะ จับ พับ หัวท้ายลงมาค่ะ แค่กลับมาแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ วิธีห่อง่ายๆนะคะ เรียงใส่ซึ้งเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ พอเราห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรียงใส่ซึ้งค่ะ ตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดดีนะคะ เราจะนึ่งต่อประมาณ 30-40 นาที แล้วแต่ขนาดและความหนาค่ะ หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกนุ่มดีนะคะ ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันอีกทีตอนขนมของเราสุกดีค่ะ พอเรานึ่งขนมของเราครบเวลา 40 นาทีก็ปิดเตาเปิดฝาดูค่ะ นี่ สุกดีแล้วนะคะ ยกลงพักไว้ให้เย็นสักหน่อย เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูเนื้อขนมของเรากันดูค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูขนมมันม่วงของเรากันนะคะ ใครจะทานร้อนๆก็ได้ ยิ่งจะเหนียวนุ่ม อร่อยมากๆเลยค่ะ หรือใครจะพักไว้ให้เย็นก่อนก็ได้ ถ้าเกิดขนมของเราเย็น แป้งยิ่งจะเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมากๆเลยนะคะ สีสวยสุดๆเลยค่ะ ป๊าบ นี่มะพร้าวทึนทึกแบบไม่แก่มาก เวลาทานคู่กันเข้ากันเข้ากันค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ขนมมันม่วง แป้งเหนียวนุ่มหนึบ หอมหวานมันอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ